ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกคนทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบครับ ใส่กับไว้ สิบกว่าหลังครับ มาครับ ป้ามายามกับ หลุดน้ำกันครับอสิมานบ่มาน ไปครับ มึงล่างเหลียกเลยครับ คือบ่ หลังแรกก็บ่ถือหรอกครับ โอ้ยบ่ถือพ่อหลังเลยครับสามหลังอย่างนี้ นี่ครับ ไม่โดนเลยเดือนมันแก่งครับมื้อนี้ เห็นไหมครับ นั่นละ หลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งครับ ไปครับหลุดหลังต่อไป ครับเดินย่างแก่งเออ แขกย่างครับมื้อนี้ ครับรุ่นรุ่นนี้ครับ มีความหมานวะเนาะมื้อนี้ครับ มันเด็กหน่อยมากวน คุณครับเสียงมอไซค์ไป สับไม้เก้าครับ ได้ไปสี่ตัวเหรอนี่ ปลาเล็บแมวนี่ครับ ถือบ่ กับกับเสียครับโอ้ยบอยู่ คุณครับ คุณ โอ้เสียดายด้วยครับ เออนี่ บอยู่ครับคุณ ลันอยู่เมื่อถือ เสียดายเสียดาย ครับใส่ไปก่อนครับ โดนแล้วครับหลังนี้ครับ ใส่ไปสามหลังครับโดนหลังหนึ่ง นี่ครับดูแล้ว โดนครับโดนนี่ ครับ ปลดหนูครับ เก็บหนูกันครับ ลูกมัน ครับ สองสุดตัวนี้ ได้แล้วครับนี่แต้มหนึ่งครับ แต้มสวยๆ สามหลังครับที่นี่ไป รุ่นต่อไปครับ มาแล้วมาแล้ว ครับ รุ่นอีกไม้หนึ่งครับนี่ ใส่ไว้สี่หลังครับ นะครับรุ่นน้ำกัน นี่เพิ่มอีกโตปะ เดือนแกงโพดครับ อุ้ยเดือนแกงแห้งครับ ครับ หนูออกสีเป็นออกเล็กๆปุ่นแล้วครับ คิดว่าไปครับรุ่นมึง สิมีแต้มมีโตบ่ให้พี่ให้นานามึงบ่ อย่ามาสองหลังแล้วบ่โดนเลยครับ อยู่เก่าอยู่ นะครับรุ่นอีกสองหลัง มาถึงย่ำเนี่ยรุ่นบื้นเสาต่อครับ รุ่นอีกหลังนึงครับ โอ้หลังนี้ก็บ่เอาครับ คือเก่าอยู่ เขาใส่ไว้กินได้เดือนนึงครับ ใส่หลายครับ นะครับรุ่นหลังก็ไป เดือนเกียงโผดบ่ครับ พี่พี่นานาเคยไปใส่เดือนแกงแล้วมันถือหนูบ่ครับ ได้หนูบ่ย่ามเดือนแกง บอกบอกให้ฟังนะครับ นะครับเหลืออีกสองหลังเมื่อใดก็ถือว่าถารุ่นมืออื่นนะครับ สงสัยขึ้นนี่เสด็จแต้มเดียวนี่แหละ ลงมากก็เห็นเลยครับบักไงเลยตัวนี้ แบบมีสองมาแล้วครับใหญ่ๆเลยครับปูน หนักไงเลยครับพี่ เห็นไหมครับ แต้มใหญ่แต้มใหญ่มาแล้ว อือที่เด็ดเลยครับ นะครับเก็บหนูกันครับ อือไงเลย มันแล้วครับ โตไง สองแต้ม ใส่เข่าไปก่อนครับ นี่ครับ นี่ แต้มใหญ่ๆเลยครับ หาครับได้แล้วครับ สองแต้มใหญ่ๆแล้วครับ ดูนี่หลังหนึ่งครับ ไป มาแล้วมาแล้วเดือนแจ้งหนูออกอยู่ครับ เดือนแจ้งหนูออกอยู่ ยางเลยกลับแล้วครับกลับตึงอยู่พี่ ในในพุ่น มึงอันแนมเห็นตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ ในหรือไม่นี่ เออเสียกดึงครับเสียกดึงเนี่ยถูกครับถูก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  คุณครับเห็นว่าคุณจุดจุดจุดคุณครับ บักใหญ่เลยครับคุณ คุณคุณคุณ คุณคุณครับเห็นว่า คุณ เห็นครับเอาหนูก่อนครับบักใหญ่เลยตัวนี้ กำลังถือครับ สรุปผลงานครับ นี่ครับ สองแต้ม สามแต้มครับ สองแต้มนี่ครับกับ อีกลูกหนึ่งลูกครับหมานครับหมานมือนี่ ครับทิปหลัง มือสาวรุ่นต่อครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ บักหยักไงเลยครับสองแต้มเนี่ยเขาอ้อยครับนี่ นี่เขาครับ ใส่ตะห้ำ ใส่ห้ำใส่แกบ ข้าวเปลือกครับ ใส่ข้าวเปลือกน้อยๆครับอย่าใส่หลายมันเปียง นี่ครับสูตรหนาแรงต้องใส่สูตรนี้ครับเมื่อพลาดครับ สามแต้มจังๆเลยครับ ไปครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับ สวัสดีครับอ๋อ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับไอ้ไอ้ พีพีนานา ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ